รายการคุยสบายสบายสไตล์สวนดุสิต ช่วง Good Luck Have Fun สวัสดีครับ ครับ ผมปริศชุมาลัยวงศ์นะครับ พีทนะครับ อ่า เข้าสู่ช่วง Good Luck Have Fun ครับ
ครับสาธิตศรีคำภาครับชื่อเล่นชื่อตาครับ
แชมป์ครับสวยจากจันทร์สำริดครับ
ก๊อฟครับพงศกรชื่นเจริญครับ พวกเรานะครับมาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับ
อืม ว่า
ครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของภัยที่มาจากค่าค่าบริการนะครับ รายเดือนที่มาพร้อมกับความไม่รู้หรือความรู้เท่าไม่ถึงการของเรานั่นเองนะครับ
อืม
ครับ ในประเด็นแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงค่าบริการที่เราเจอกันอยู่ในทุกวันเนี่ยนะครับ เราเจอค่าอะไรกันบ้างครับ
อืม
อ่าทุกวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็จะมีอยู่สองตัวเลือกนะครับก็คือ ค่าโทรศัพท์แบบเติมเงินนะครับแล้วก็ค่าโทรศัพท์แบบรายเดือนนะครับ ส่วนที่ผมคิดว่ามีปัญหามากที่สุดนะครับก็คือค่าโทรศัพท์แบบรายเดือนครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าค่าอะไรต่อมีอะไรเช่นค่า เอส เอ็ม เอส ค่าลิงโทนค่า นู่นนี่นั่นมันอาจจะแบบรวมมาเป็นบิลตอนปลายเดือนทีเดียวแบบเราก็โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เยอะจังใช่ไหมฮะ
เฮ้ย ใช่เหรอวะสมัครแบบสามเก้าเก้าไปปุ๊บโอ้
อ่าฮะ
โหมาเกือบพันอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ส่วนแบบเติมเงินอ่าอย่างที่รู้ว่าเติมเงินปุ๊บเฮ้ยใช้เท่าไหร่แล้วก็เช็คดูเออเหลือเท่านี้นะพอเหลือยี่สิบบาทคุณมีค่าบริการแบบอะไรนะ
ฮะจะ
ค้าง
เขา
หมดแล้วเหรอ
ชำระ
อ่า
อ๋อ
ไม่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 เขาแบบว่าอะไรนะ คุณเหลือค่าบริการ ตาอ่านี่นั่นนี่นั่นกี่บาทก็แล้วแต่ที่เขาจะแจ้งนะครับ
อ๋อ ชำระแยกเข้าไป
ก็ทำให้เรารู้ว่าเรามี limit ในการใช้แค่ไหนนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวก Data Roaming นะครับ พวก Data Roaming เนี่ยอ่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าสมมุติ คุณเนี่ยไปต่างประเทศแล้วทีเนี้ย อ่าสมมุติคุณใช้ของคลื่น True นะครับ แล้วทีเนี้ยคุณไปที่ อ่าคุณไปต่างประเทศ สมมุติไปเกาหลีเงี้ยปุ๊บ พอคุณไปเกาหลีคุณเปิด Data Roaming ไว้อ่าแล้วทีนี้ ค่าบริการเนี่ยมันจะไปเป็นของของประเทศเกาหลีนะครับ
อ๋อ ไปขึ้นตรงกับที่นู่น
ใช่จะไปขึ้นตรงกับที่นู่นแล้วที่นู่นค่าบริการค่าเงินมันก็ต่างกัน
อ่าฮะ
แล้วคุณเปิดใช้ปุ๊บ
ครับ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยก็เป็นค่าเงินของเขาละสมมุติของไทยหนึ่งอ่าหนึ่งของเขาใช้เป็นค่าค่าเงินอะไรนะ
อืม
วอนวอน
เกาหลีมวน
อ่าสมมุติเป็นวอนเงี้ยอันนี้ผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะหนึ่งวอนของเขาอาจจะเท่ากับสามสิบบาทไทยอย่างเงี้ยโอ้โห อ่า สมมุติเขาหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเขาหนึ่งวอนหนึ่งนาทีบ้านเราสองบาทหนึ่งบาท แต่ของเขาจะเป็นสามพอเราไปถึงประเทศเขานะสามสิบบาท โอ้โหมันก็จะแพงใช่ไหมฮะ
อ๋อมันก็
ใช่ฮะค่าครองชีพเขาสูงด้วยนะ
มันก็เยอะไปนะ
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ครับ แต่ว่าในประเทศไทยก็มีหลายเคสแล้วนะ ที่อย่างโดนปกรณ์ลำที่เมื่อก่อน
อ่า
ไปประเทศอะไรก็ไม่แน่ใจนะฮะ ที่ว่าโดนค่าของ เอ ไอ เอส ไปเป็นแสนเป็นล้านนะครับ
อืม
ใช่แล้วก
โดยที่เราไม่รู้ตัว
็อ่าใช่ แล้วก็ล่าสุดก็ช็อกนะครับ เรียก สิบสี่ ล้านมา สิบสี่ ล้านครับที่ว่าใช่
สิบสี่ล้านบาทครับ
แล้วก็ต้องต้องระวังให้ดีครับ
เอาเลย
พวก Data Roaming พวก เอส เอ็ม เอส ส่งมากินตังอย่างเงี้ยครับ ครับผม
ใช่
อืม
ก็เรื่อง Data Roaming ก็เท่านี้ครับ
ครับ ส่วนผมก็ขอเสริมประเด็นของคุณก๊อฟนะครับ เรื่อง Data Roaming นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้โดยการเข้าไปที่การ เอ้ย เข้าไปที่ Setting นะครับสำหรับระบบ Android แล้วก็เอา Data Enable ออก ส่วน iPhone ก็ปิด Data Enable เหมือนกันครับ สำหรับผมก็จะเป็นเรื่องบัตรเครดิตนะครับ ในทุกวันนี้เราต้องซื้อแอปโดยการเอาบัตรเครดิตนี้ไปผูกกับแอปพลิเคชันต่างๆของค่ายนะครับ สำหรับ Android ก็จะเป็น Google Play นะครับ แล้วก็ Google เอ้ย <laughs> Apple ก็จะเป็น เอ่อ
App
นะ
App
Store
App Store
Store ครับ
โตไม่ได้ใช้ดิไม่ได้ใช้
ไม่ใช
ลืมแล้ว
่
เป็นสาวก
ครับ
Android ก็อย่างเงี้ยแหละเอาต่อเลย
อืมต่อเลย
ครับ ต่อเลยนะครับ
อือฮึ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ยังครับต่อได้นะฮะ
อ่ะต่อดิ
ได้นะครับ
ก็
สำหรับการซื้อแอปพลิเคชัน Android นะครับ มันก็จะทำการใส่เลขบัตรเครดิต ใส่รหัสบัตรครับ แล้วก็จะมี ซี วี ซี ข้างหลังครับ เป็นตัวเช็คว่าเป็นบัตรของเราที่ถูกต้องหรือเปล่า ครับ
แล้วเราจะแล้วเราจะเสียค่าโง่ของกับมันได้ยังไงฮะ
อันนี้ครับค่าโง่ครับ
ค่าโง่ครับเชิญคุณตาเลยครับ
ก็คือเนี่ยครับสมมติมีลูกครับ
อือฮึ
มันติดเกมนะ
อือฮึ
ไปจิกมือถือพ่อมาเล่นนะ
อ๋อเราใช้บัตรบัตรเครดิตที่ผูกไว้อืม
อ่าแล้วกดเลยอ่าซื้อรัวๆ
ก็
อ้าวใครจ่ายอ่ะ
อืม
อ้าว
อันนี้เคสนี้ผมเข้าใจ
เอาใครใครจ่ายครับเนี่ย
เอาใครจ่ายครับ
เคสนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็น
ผมโดนมากับตัวใช่ไหมฮะ
เอ้ย
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
เพราะมันเป็นบัตรเครดิตอ่ะมันจะกดเท่าไหร่ก็ได้มันมันจนกว่าจะหมดวงเงินที่เขาที่เขาตั้งไว้แล้วมันแล้วเด็กอ่ะก็ไม่รู้ไงว่าแม่เออฟรีนี่ก็เขากดภาษาอังกฤษด้วยโอ้โหเพลินเลย
อืม อ้าวบ้าน ไอ้ อ้าวฟรีฟรีเอ้ยรัวรัว รัว โอ้ย โอ้ยปั๊มกระจุยเลยเพชรอย่างที่เป็นข่าวเมื่อสองสามเดือนที่แล้วเนาะ
อ๋อ ที่คุกกี้รันห้าแสนกว่าบาทป่ะครับ
อืมแม่ง
อือฮึ
อ๋อ
แม่นี่ถึงกับกุมหัวเลยนะฮะ
สรุปว่า
เรียนเรียนได้ถึงมอะไรเนี่ย
ไอ้ยโอ้โหปออะไร
จบมหาลัยเลยครับน่ะบางคน
เออนะ
อืมแต่ทางบริษัทเขาก็ไม่คิดนะฟรี
ครับเพราะเขา
อือฮึ
ฟรี
ถือว่าเด็กรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
อ่ารู้เท่าไม่ถึงการนะ
แต่เคสต่อไปคงไม่มีแล้วเพราะว่ามันเป็นเป็นข่าวไปแล้วนะ
ใช่ครับ
อืม
เออครั้งต่อไปก็คงไม่ได้แล้วนะฮะ
คงไม่ได้ละอ่าก็นะต่อเลย
ต่อไปนะฮะ
อ๋อ
สำหรับ สำหรับรายการเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แหละ
เลิกแล้ว
ครับสำหรับรายการ Good Luck Have Fun ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมปริศชุมาลัยวงศ์ครับ พีทครับ
ผมสาธิตศรีคำพาครับ
ผมสุรจักรจันทร์สำริดครับ แชมป์ครับ
ผมก๊อฟพงศกรชื่นเจริญครับ อ่า แล้วก็สามารถรับฟัง พวกเราได้อีกนะครับ ที่คลื่น เก้าสิบจุดห้า เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ทาง เอส ดี ไอ ซี SDUIC นะครับ ทางอ่า Channel YouTube Channel ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เรากำลังจะจัดทำขึ้นนะครับผม
สามารถเข้าไปรับชมบรรยากาศของในในการถ่ายทำนะครับ
สตูดิโอของเราใช่ไหมครับ
เออเป็นสตูดิโอของเรานะฮะ
ครับ
อืม เอาละ
ก็เท่านี้ครับ
ก็ขอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับ